ไปเบิ้งกล้องวงจรตำรวจเนี่ยเขาเปิดในเบิ้งเลยเอากับเบิ้งที่แบบไพ่ป้าปีไปสื่อกับเอาตัวนี้ไปศาลมันเบิ้งตำรวจนี่เปิดในเบิ้งเลยนี่ส่งมาเบิ้งตอนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้กล้องวงจรในถนนมันก็มีแหมว่าไงกล้องจากรถเราก็มี
เป็นที่ชัดเจน แล้วแม่นบ่ครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาเว้าแล้วว่า เนี่ยหลักฐาน หลักฐานที่อยู่นำท้องถนนหลักฐานหน้ารถก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาให้เบิ่งว่านี่หลักฐานแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ผมว่าฟังทั้งพุ่นก็ได้รับคือกันครับพี่น้อง บ่ว่าแต่ฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ในเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย บ่แม่นแต่ว่าฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้รับ ผมว่า ทางพุ่นก็ได้รับคือกัน ข้อมูลอันเดียวกันก็ต้องได้รับ เฮาไปเรียกร้องหาข้อมูลก็ต้องได้ทางพุ่นก็ไปหาข้อมูลก็ต้องได้เป็นหยังจังไปแจ้งว่าเฮาน่ะ เป็นผู้ที่ ขับรถชนเขา แม่นบ่ครับ ทั้งๆที่เขาขับรถมาชนเฮาจนถึงแก่ชีวิต ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกแล้วว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาให้เบิ่ง นี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้เบิ่งเอาเนี่ยมีคลิปเบิดครับพี่น้อง แล้วเป็นหยังจังมามาเว้าคุยพูดคุยกับเพิ่นไหนๆคนมันก็ตุยไปแล้วก็ซอยเยียวยาได้เด้อเป็นหยังจังบ่มาเว้าหลังไมค์ หรือว่าสู้กันในชั้นศาลสู้แล้วแล้วก็ทำใจบ่ได้ก็ขอเพิ่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่อันนี้ดอกครับ เพิ่นบ่ใจจืดใจดำดอกเพิ่นเป็นคนมักเฮ็ดบุญอยู่แล้วเฮ็ดบุญสุนทาน คันเพิ่นซอยเหลือได้เพิ่นก็ซอยเหลือแต่ว่าซอยซ้ำที่เพิ่นซอยได้บ่แม่นว่าซอยจนแบบว่าสิมาเอาสี่ล้าน สู้ไปก็แพ้ครับเพราะว่าคลิปหลักฐานมันหลายอีหลี ขนาดตำรวจเพิ่นเอาให้เบิ่งน่ะตำรวจเพิ่นยังระบุเลยว่า ฝั่งของเจ้าน่ะเป็นผู้ที่ไปส้นจนถึงแก่ชีวิตและมาเรียกร้องความเป็นธรรมว่าต้องการให้ ว่าเป็นหยังจังบอกว่าทางของพวกเจ้า ไปส้นจนถึงแก่จนถึงแก่ชีวิต พวกเจ้าเป็นหยังจังไปออกข่าวว่าต้องการความเป็นธรรม มันสิเป็นธรรมในจังใดก็ในเมื่อระบุแล้วว่าเจ้าส้นเขา ก็ไปสู่ในชั้นศาลว่าเออขับรถแบบนี้มันแบบนี้หลบแบบนี้แบบนี้ก็ไปสู่กันเอาแม่นบ่ล่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาให้เบิ่งเรียบร้อยทั้งสองฝั่งผมคิดว่าทั้งสองฝั่ง บ่ได้มีฝั่งเดียวดอกครับ ผู้ใดสิบอกว่าโอ๊ยแม่นแล้วเอาให้แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เบิ่งฝั่งเดียวฝั่งพุ่นบ่ทันได้เบิ่งเป็นไปบ่ได้ครับ ทางพุ่นก็ต้องขอเบิ่งขอเบิ่งหลักธงหลักฐานอยู่แล้วหรือว่าบ่กล้าขอเบิ่งบ่ญาติเจอหลักฐานบ่ ญาติเจอหลักฐานว่าขับรถแข่งกันมาหมอบมา แล้วก็มาเบียดกันส้นกันแล้วก็กระเด็นมาใส่รถผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม่นบ่ ยามวิกาลตีสาม ตีสองตีสามเป็นยามวิกาลเด็กน้อยอายุสิบหกปีออกมาขับรถแค่นี้ก็ผิดกฎหมายแล้วหมวกกันน็อกกับบ่ใส่ ผู้ปกครองปล่อยปละละเลยออกมาก็มีความผิดไม่อย่างญาติเจ้าของมีความผิดติ นะ ข้อหาที่แบบว่าปล่อยปละละเลยออกมาข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่ากฎหมายข้อนี้มันเป็นจังไดแต่ว่าที่แน่ๆมองนี่ขั้นยื่นกันอีหลีนี่แล้วก็เจ้าหน้าที่ยื่นฟ้องนี่เรียบร้อยนะครับคนเป็นแม่นี่ผู้เป็นแม่เรียบร้อย แม่นบ่ครับเป็นอย่างพยาบาลฟินแลนด์เพิ่นจังแบบว่าเออ จังออกมาเปิดเผยหลักฐานชิ้นจังมาว่าว่าเพิ่นมีหลักฐานก็เนื่องจากว่าไปบิดเบือนข่าว ไปบิดเบือนข่าวว่า เขาเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นผู้ที่ได้รับอ่า ไม่ได้รับความยุติธรรมเออ ได้รับความบ่เป็นธรรม นั่นแหละ เป็นหยังคือจังบ่บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บ่ได้รับความเป็นธรรมแน่ตอนนี้นี่ บ่มีข่าวช่องใดออกมาออกมาเว้าออกมาอันนั้นอันนี้มาแก้ต่างให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยแต่ว่ามีช่องนึงครับ ข่าวสดออกมาเว้าแล้วว่ามันกลับตาลปัตรเป็นคนละเรื่อง อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นจังไดจังได ทุกคนก็พร้อมที่ support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในเรื่องคลิปเรื่องหยังต่างๆ แม่นบ่ครับ และอีกอย่างหนึ่งน่ะหลักฐานมันก็เห็นได้แน่ชัดอยู่แล้วว่า เจ้าอะน่ะ นะเจ้าลูกเจ้าอะน่ะไปเป็นเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเพราะว่าหลักฐานเทิงคลิปหน้ารถเทิงคลิปไล่สดตอนส้นปุ๊บพากันเป็นลุ่มโฮไปลุ่มเพื่อที่จะเอาขึ้นไปเพื่อที่จะเอาขึ้นรถหนีแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบ่ให้เอาหนีแล้วก็บ่ให้พากันเคลื่อนที่ แม่นบ่ อันนี้ล่ะ อันนี้เฮ็ดอันนี้ พากันออกมาโจมตีต่างๆนานา ใส่ละหลักฐานน่ะ หลักฐานที่จะเอามาเอามาเปิดเบิ่งกันน่ะที่บอกว่าบ่ได้รับความเป็นธรรม แม่นบ่ เพิ่นบอกกันได้ว่ามันอยู่ในชั้นสืบสวนสอบสวน เนี่ยอยู่ในชั้นสืบสวนสอบสวนรวบรวมหลักฐานพยานหลักฐานเพื่อที่สิไปยื่นต่อศาล ผู้ใดผิดผู้ใดถูกไปสู่กันในชั้นศาล ฟ้าวว่าบ่ได้รับการเยียวยาการเยียวยามันต้องหลังจากที่ ศาลพิพากษามาแล้วว่าคนนั้นคนนี้ผิดแล้วให้เยียวยาเท่านั้นเท่านี้ส่วนเกิน ว่าจะให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่นั่นน่ะคือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ต้องเคารพในการตัดสินของศาล บ่แม่นว่าสิออกมาเว้าเฟ้ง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 ให้รับความเสียหายพ่อเพิ่นบอกว่าเมื่อออกมีคลิปแล้วเป็นหยังคือจังบ่พากันออกมาขอโทษหรือว่าพากันออกมาแก้ต่างให้ เพิ่นออกมาบอกแล้วว่า สิ่งที่ ได้รับผลกระทบนี่ ได้ถูกตาหน้าว่าเป็นเป็นอันนี้เด้เฮ็ดให้คนเฮ็ดให้คนเสียชีวิตเด้พี่น้องพยาบาลฟินแลนด์ถูกตาหน้าเด้ว่าบ่มีความรับผิดชอบนี่เสียหายอย่างหนัก เพิ่นก็เลยเอาบอกว่าว่าเนี่ย เจ้าหน้าที่เพิ่นให้เบิ่งคลิปแล้วก็ส่งคลิปมาให้เรียบร้อยแล้ว ให้เอาหลักฐานชิ้นนี้ไปสู้กันในชั้นศาลเอา เจ้าก็เอาหลักฐานมาให้ละสู้กันในชั้นศาลหรือว่าเจ้าเห็นแล้ว เจ้าคิดว่าสู้บ่ได้ก็เลยมาเรียกร้องผ่านสื่อ แม่นบ่เรียกร้องผ่านสื่อเพื่อที่สิโจมตีเพื่อที่สิแบบว่าอ่าญาติเพิ่นหน้าบางคิดว่าเพิ่นหน้าบางคิดว่าเพิ่นต้องโน่นนั่นนี่ แล้วก็จังไอ้แล้วก็เพิ่นก็สิมาเยียวยาบ่จ้าเพิ่นฟ้องกลับ เห็นบ่น่ะ สิ่งที่บ่พากันไตร่ตรองสิ่งที่พากันแบบว่าสิเอาแต่เจ้าของ บ่แม่นว่าสิเอาดีเข้าตัวเอา ชั่วให้คนอื่นเนี่ย สิโยนแต่ความผิดให้แต่ผู้อื่นมันก็บ่แม่นเด้ทั้งๆที่ลูกเจ้าของผิดทั้งๆที่ฝ่ายเจ้าของเป็นผู้ผิด คอยเว้าเต็มปากเต็มคำแล้วว่าผิดเพราะว่าขับรถมาแข่งรถกันแข่งรถกันยามมื้อคืน แม่นบ่ล่ะ เออถ้าศาลตัดสินมาว่าประมาทร่วมก็คือประมาทร่วม แม่นบ่แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเบิ่งแล้วบ่ได้ประมาทร่วม แม่นบ่ล่ะเออคือบ่ไปสู้กันในชั้นศาล ใส่คลิปนั่นน่ะออกมาเบิ่งดูบ่แม่นว่าตอนนี้สิเป็นโรคซึมเศร้าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว นะสิเอาเงินไปทำบุญขอความยุติธรรมเอาไปทำบุญให้ลูกสิได้เงินไปทำบุญบ่ล่ะ สิบ่ได้เสียเงินติ ออกมาว่าว่าเดี๋ยวได้ตังค์จะเอาเงินไปทำบุญให้ลูกจังสั่นจังสี่ลูกเจ้าเจ้าฮัก คนอื่นเขาก็ฮักลูกเขาคือกันคนอื่นเขาก็ฮักชีวิตเขาคือกัน ลูกเจ้าไปซิ่งไปแว่นน่ะเฮ็ดผลกระทบเดือดร้อนต่อคนอื่นและถ้าคนอื่นขับรถมอเตอร์ไซค์มาดีๆลูกเจ้าไปซนเขาตุยเฮ็ดจังไดเอา แม่นบ่ อันนี้สิมาเรียกร้องแต่ว่าเจ้าของบ่ได้รับความเป็นธรรมสิเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ตรงนี้นี่สิเอาทุกบาททุกสตางค์มองนี้ไปทำบุญ แม่นบ่ คือจังบ่สู้กันในชั้นศาลได้เรียบร้อยเพิ่นมีหลักฐานพยาบาลฟินแลนด์เพิ่นชี้แจงว่าเพิ่นมีหลักฐานหลักฐานจากเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าเอาไปสู้กันในชั้นศาลเอาไปสู้กันเออเป็นจังไดก็เป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่น สิ้นสิ้นสุดในการสอบสวนแล้วก็ส่งต่อศาลซ้ำนั่น แม่นบ่ครับเอ้ย